เหมือนกายภาพบำบัดเออ
แปด ทำข้างละแปดนะคะ
ไอ้ดิวมือประสานคอดิ
สาม สี่
ดูดูไอ้ดิวไอ้
สวัสดีค่ะเบเบ้ Fit Routine คลิปนี้นะคะ เราจะมาออกกำลังกายต่อเนื่องพร้อมๆกัน ยี่สิบ นาทีค่ะ
โอเคค่ะ ทุกคนพวกเราเจ็ดคนลงตังคนละห้าร้อยบาทนะคะใครเป็นคนสุดท้ายได้เงิน สามพันห้าร้อย ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ
เหมือนพวกมึงเอาตังค์กูไปฟรีๆอ่ะห้าร้อยอ่ะ
จริงจังนะคะจริงจังนะคะ
โอเคค่ะเริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นการ warm up ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดไปค่ะ เริ่มจากคอก่อนนะคะ
ทางไหนเนี่ยเขามองใครอ่ะ
ซ้าย
เขามองว่าเฮ้ยมีใครอยู่หรือเปล่า
เขาช้าเขาช้า
ค่อยๆนะคะ ค่อยๆค่ะ
ก็สบายชิวๆค่ะชิวๆค่ะ
เงยหน้าขึ้นข้างบนค่ะก้มค่ะดีค่ะ
แค่นี้กูเวียนหัวแล้ว
ไอ้สัตว์เป็นหัวว่ะไอ้เหี้ย
ยาวนะคะ
ค่ะเตรียมตัวนะคะหมุนคอไปทางขวาค่ะค่อยๆหมุนนะคะ
หน้าตา
รอบที่สองค่ะ ไปค่ะหมุนกลับค่ะสองรอบเหมือนกัน
เวียนหัวแล้วว่ะ
ต่อหมุนแขนขวานะคะไปค่ะช้าๆนะคะอย่ารีบค่ะช้าๆค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะเหนื่อยก่อน
เปลี่ยนข้างค่ะ ดีมากค่ะดีค่ะ
เฮ้ยกูว่ากูได้ยาวๆเหมือนกันอะไรเงี้ย
ดูด้วยนะกรรมการดูด้วยนะคะใครเต้นไม่ถูกตีได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ squat ค่ะ
เอาแล้วไอ้เหี้ยนี่แหละ
เอาแล้วสี่จังหวะนะคะดูนะคะหนึ่งสองสามสี่
อุ้ยดังกรอบดังกรอบเอาดังกรอบ
สามสี่ ต่อไปเป็นสองจังหวะค่ะ
อุ้ยดังกรอบ
หนึ่งสอง
ลงสุดนะลงสุดนะอย่าโกงกันนะอย่าโกงกันนะ
โอ้ยดังกรอบเฮ้ยเก่งเข้าวินน่ะเนี่ย
อย่าโกงกันนะคะ
โอเครอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
อ้าขาค่ะย่อสุดนะคะย่อสุด
อุ้ยทำทำไม่ได้จริงๆเนี่ย
หลังตรงนะคะหลังตรงนะคะ
เขาไม่ถึงเลยน่ะ
เปลี่ยนข้างค่ะเปลี่ยนข้างนะคะ
พรุ่งนี้นอนย่อกันแน่
นี่เพิ่งสองนาที
หายใจเข้าออกตามจังหวะได้เลยนะคะ
ใจเริ่มมาแล้วเริ่มเต้นแบบตึ๊บๆๆแล้ว
พักก่อนนะคะยกขา
เฮ้ยเฮ้ยทำยังไง
ยังไงมันง่าย
อ๋อแบบว่าย่างมวยเหรอ
เออ
ดีมากค่ะดีมากค่ะ
ชิวๆชิว
ตัวกูเริ่มเปียกแล้ว
หลังตรง
ไอ้บ้ามือออกไววะมึงเปียกเริ่มเปียกแล้วกูยังไม่รู้สึกอะไรเลยตอนเนี้ย
บ้างมึง
มึงตัวมึงเปียกเดี๋ยวก็เปียกแล้วเนี่ย
ปล่อยค่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
กลัว
หายใจเข้าออกด้วยนะคะ
ท่านี้แหละกลัวเหนื่อย
ต่อยแรงต่อยแรงดิ
ตึงนะคะ
โอ้ย โกงเพื่อน
ตามจังหวะค่ะ
ตาม
วิ่งมวยไทย
เฮ้ยผมต่อยอย่างนี้เหรอเนี่ย อุ้ยพี่โป้งจักรแลเปียกเหรอพี่
พักก่อนค่ะ
โอเค ครับ
สบายสบาย
สบาย
ชิวชิวชิว
สามพันห้าเป็นของกูแน่นอน
ห้าเซตนะคะทำทั้งหมดห้าเซตค่ะอ่ะเตรียมตัวนะคะย่ำเท้าก่อน
ได้เลยค่ะอาจารย์เบเบ้ขา
ห้าหก ห้าหกเจ็ดไปค่ะ
โอ้ยเคยใจชอบเลยเฮ้ยเท่เลยอันนี้
เก้าชิดเก้าชิดค่ะ
เฮ้ยข้าวพิการ ขึ้นขึ้นกูเหนื่อยวะ
ค่ะเปิดอกนะคะ
ใครเหนื่อยก็นั่งลงเลยนะครับ
ขึ้นตุดนะคะคุณดิวขึ้นตุดค่ะ
พี่โป้งแล้วคุย
โอ้ยตีเลย
ตีเลยตีเลยตีแรงเลย
กินแรงเพื่อน
หายใจเข้าออกตามจังหวะนะคะอย่าหยุดหายใจนะคะ
จะบ้าดิหายใจก็ตายสิ เฮ้ยนี่มันนานจังวะ
กินแรงเพื่อน
อย่ากินแรงเพื่อนกันนะคะ ไปยาวไปยาวไปค่ะยกแขนค่ะ
เฮ้ยมีกี่เซตเนี่ย
นัวแล้วเนี่ย
ดูนะครับ
นัวแล้วเนี่ย
ใครตกตีนะครับ
กูว่าแขนกูเริ่มหนักแล้ว
พักก่อนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับถ้าใครไปซื้อโค้กกูตัวเนี้ยกูให้ร้อยหนึ่ง กูอยากอะไรสดชื่นมากเลย
พักหายใจรีแลกซ์ตัวเองก่อนนะคะ ห้าเซตนะคะ
สควอตค่ะ
โอ้โหกูยาก
ไปค่ะ
แล้วมาแล้ว
สอง
เฮ้ยใครก็ไม่สนตีเลยนะ
โอ้ย
สี่ต่อยมวยค่ะ
นี่คอมโบวะ
ห้าหกเจ็ด
ไอ้บิ๊กไอ้เหี้ยขาว
แปด สควอตค่ะ
มวยขาตาย
สอง สามไปค่ะต่อยมวยค่ะ
เฮ้ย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 
เจ็ด
ตายยังไม่เจ็บ
แปดไปค่ะรอบที่สาม
โอ้ย
อย่าแผ่วนะคะนักเรียนค่ะต่อยมวยค่ะ
ไปไป
สามพันห้านะเว้ย
เฮ้ย
สามพันห้าเว้ย
แปดค่ะสควอตค่ะ สอง สาม สี่ค่ะ
ร้อนเผาเลย
ไปเว้ย ไปเว้ย
สามสี่ห้า
ครับขอพักครับ
เจ็ด
เอาไปได้
แปดค่ะพัก
เฮ้ยขอบคุณครับ
พักหายใจกันก่อนนะคะ ย้ำเท้านะคะตามจังหวะก่อนค่ะ ไปค่ะ
เฮ้ย
สี่ ห้า
โหดว่ะ
หกเจ็ดแปดต่อยมวยค่ะ
โอ้
ปล่อยข้างข้างเดียวข้างเดียว
ข้างเดียว
หนึ่ง
ไปข้างหนึ่ง
สองสามสี่กระโดดตบ
โอ้โห
สาม
จังหวะกูไม่ถูกอ่ะ
เฮ้ยครับ
เจ็ดแปดตบมวยต่อค่ะ สามสี่เปลี่ยนข้างค่ะ ดีมากค่ะ
โอ้โห
โอ้จานจานจาน
จานไอ้เดียว
ไอ้เดียว
ไอ้เดียวไอ้เดียวต่อยแล้วต่อยแล้ว
ต่อยแล้วต่อยค่ะต่อยมวยค่ะ
ต่อไป
ไปค่ะ
โอ้
ดีมากค่ะ เจ็ดแปดต่อยมวยด้านข้างค่ะ
ตัวไหนเนี่ย
สามสี่เปลี่ยนข้างห้าหก
อุ้ยนิ้วดินิ้วทำอะไรอ่ะ
เจ็ด แปด
ตีมันเต็มเลยอ่ะ
พักเบรกค่ะ
ไอ้เจ้าพ่อมันทำอย่างเงี้ย เขาสุดแขนกัน
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ
ไป
เริ่มค่ะ
เอาขาขึ้นไม่ใช่ตัวยังไปหาขา
เอาเอียงหน่อยนะ
สาม
พอแล้วจาน
อย่าบ่นใครบ่นคะ
สุดยอดครับจาน
อย่าแผ่วค่ะอย่าแผ่วค่ะ เร็วขึ้นเร็ว
เฮ้ยโห
เร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้น เหมือนกายภาพ
แปดทำข้างละแปดนะคะ
ไอ้ยืมมือประสานคอดิ
สี่
ไอ้นิ้วไอ้จานแพ้เนี่ยแพ้เลย
แพ้เลยอย่างนี้แพ้ได้แล้ว
พี่เริ่มมาแพ้เลย
มันแค่ตีเนี่ย
เริ่มมาแพ้เลย
เจ็ด
ประสานคอมือประสานคอ
ห้า
โอ้จานไอ้นี่อย่างเงี้ยไอ้นี่อย่างเงี้ยเนี่ย
อาจารย์อีกรอบนึงมาแพ้เลย
ถ้าเจออีกรอบนึงแพ้ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ใบเหลืองใบเหลืองคิดว่าใบ
เหลือนี่แหละเขาอย่างนี้กัน เฮีย
ขาขวาก่อนนะคะเริ่มค่ะ ย่อไปค่ะย่อสุดนะคะขาตั้งฉากค่ะ
กรรมการดูนะครับใครทำไม่ดีโดนตบนะครับ
ไปค่ะ
เฮ้ยอะไร
หายใจตามจังหวะนะคะ
หน้าสด
เปลี่ยนข้างค่ะเปลี่ยนข้างนะคะขาซ้ายค่ะ
กูให้ปองไปผ่าน
เฮ้ย
ไม่ปองทำเงี้ยมันข้างหลังไม่ได้
ลองไม่ได้นะเว้ย
ต้องขยับแบบหน้ามันข้างหลังไม่ได้ครับ
อย่าแผ่วนะคะหายใจเข้าออกตามจังหวะ
โอเคผมครับจานผมครับ
พัก
ไอ้ป้องอย่างเงี้ย
เออไอ้เหี้ยเรายนเลย
ประคอแล้วก็ก้าวนะคะ เตรียมตัวค่ะไปค่ะ
ทุบตีนเลย
อาจารย์เลยตายเลย
ทุบตีนเลย
เก้า
อาจารย์เนี่ยขาไม่ย่อเลย
เก้า
เหมือนคนหลังค่อมอ่ะ
สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
โอ้จานเอาอีกแล้วจาน
สามสี่
เหมือนปูทั้งแหม
โอ้ย
พวกคนเกลียด
เอาไปเหลืองเอาไปเนี่ย
เอาเหลืองไปเลย
มันทำไม่ได้เว้ยมันทำไม่ได้เออ
เก้า
เฮ้ย
เก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกียร์เลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ค่ะทีมงานเข้าทานค่ะได้เลยนะคะ
ลาก่อนเพื่อนเฮ้ยเอาไป
เอาไปต่อยไปต่อย
ไปชกมวยนะคะ
เอาแพ้แล้วหนึ่งนะครับ
มามามา
เตรียมตัวนะคะไปเริ่มค่ะสามสี่เปลี่ยนข้างค่ะ
ไอ้นิ้วจะทำหมดวันเต้นดิ มาตรงๆดิกับวันเต้น
ชกด้านข้างค่ะ
อ้อมกาดไงต่อยอ้อมกาด
เปลี่ยนข้างค่ะเปลี่ยนท่านะคะสี่จังหวะค่ะ
อุ้ยไอ้วุฒิแม่งเหนื่อยจริง
เปลี่ยนท่าค่ะ
ไอ้วุฒิแม่งเหนื่อยจริง
ชกตรงค่ะ ดีมากค่ะเปลี่ยนข้างนะคะไปต่อยาวๆค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ดิวดิวดิวทำอะไรอ่ะ
เออเฮ้ย
ดิวทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่อย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอย่างเงี้ย
มา
เลย
แพ้เลยแพ้เลย
ไอ้ที่กูต่อยมวยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ อ้าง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 แพ้เลยแพ้เลย
แพ้เลยค่ะ คุณบิวนั่งลงเลยนะคะ
อาจารย์บอกแพ้แล้ว
ไม่มีความพร้อมความพร้อมในการในการนี่ต้องตามครูเบ้เท่านั้น
สาม พักเบรกนะคะ
เฮ้ย
อ่ะกรรมการดู
อ่ะมึงต่อยไง
มันไม่ใช่เลยตรงนี้เลยมัน
คนเยี่ยอะไรต่อยต่อยท่าฮุกแต่เป็นอัปคัต
เออ
ไปค่ะเร
เฮ้ยิ่หมัดยับ
ม ซอยขาค่ะ
โจโจ้
น็อกแล้วเนี่ย
แขนตึงนะคะแขนตึงค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยรัวรัวรัว
เร็วเร็วเร็วไอ้นี่ไอ้บิ๊กบิ๊กทำอะไรว่ายน้ำอ่ะ
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ ต่อยตรง
เฮ้ยพักพักพักเฮ้ยไอ้บิ๊กไปเหลืองเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
บิ๊กบิ๊กอย่างเงี้ยบิ๊กอย่างเงี้ย
ต่อยต่อยอย่างงี้
โอเค ก็ถือว่า ผู้ที่อยู่รอด รอดอ่ะในเมื่อเรารอดกันอยู่ห้าคนนี้ตายไปสองตอนนั้นจะมีท่าพิเศษที่จะมาวัดกันเลยว่าใครได้เงินนี้ไปเพราะว่าจะมีคนได้ได้คนเดียว
อ่า
ท่านี้เป็นท่าซอยขา ใครหยุดก่อนแพ้ไปเลย
โอ้
อุ้ยที่แพ้ก่อน
เฮียกูช่วยดูกูช่วยดู กูช่วยดูเอานี่มานี่มานี่มา
เอาว่าเอาว่าเพราะว่ามันจะมีคนได้เงินนี้ไป
อ่ะ
ซอยขานั้นเราบิ๊กเราทำทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูหน่อย
ซอยอ่ะซอย
ตลก อ่าจริงๆเดียวเอามามายืนเลยกัน
นี่ไงอย่างงี้ไง
มายืนยืนเลี้ยงเดี๋ยวกูคอยดูเดี๋ยวกู
เอาถ้างั้นสองคนนี้เป็นคนเอ่อยมทูต
เออ
เตรียมพร้อมนะคะพร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
ไป ถือว่าเป็นการเตะลูกโทษสำหรับนักบอลอาติดโอ้ตามึงซอยมึงซอยเล็กอะซอยใหญ่
เร็ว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  ไปเร็วไปเร็ว
ซอย
หน่อยดิ
เร็ว
ค่ะ
ซอยใหญ่หน่อย
คนอื่นเห็นช้านะแต่จริงๆความเร็ว
ซอยเร็วหน่อย
ความเร็วแสง
ซอยสูงซอยสูง
ซอยสูงค่ะ
ต่อยสูง
เออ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 
เริ่มค่ะ
เอาเข่าชนอกเลยได้ไหม
มีซอยนี่มีจ็อกกิ้งอ่ะ
ซอยค่ะซอยค่ะ
ซอยไปซอยไปซอยหลังตรงด้วยซอยหลังตรงด้วย
หลังโตนะคะอย่าแผ่วค่ะ
เออ
มาดิไอ้สัตว์เอ้ย
ไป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 
เอาแดกจ๋า ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ใครไม่ไหวนั่งลงได้เลยนะคะ
ไม่ไหวนั่งไม่ไหวนั่ง
พวกมึงร้อนเงินกันใช่ไหม อะไรก็ตามมาท่อ
ไอ้เหี้ยอย่าใช้ให้หัวร้อนดิเอามาได้เว้ย
ตามมาเถอะ
ขาต้องยก
เย็นไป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 
โอ้ยแล้วยังมีเขาจะเรื่อยๆเลยให้มีนะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยขากูเท่าเป๊ะดูอ่ะมึงดูมึงดูขามึงไอ้สัตว์
นี่ดูความเร็วความเร็ว
เอาดิ
เฮ้ยเลยจ้ะเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ เนี่ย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 
แล้วแล้ว
ไปไปไอ้ไอ้หุ่นแย่แล้ว
แล้ว
เนี่ยเท่ามึงเป๊ะเลยเห็นป่ะ
แย่แล้ว หุ่นแย่แล้ว
เราแบ่งตังค์กันไหม เอาไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยไอ้วุฒิไอ้วุฒิไม่ได้แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไปไป
ไปไปค่ะค่ะถูหน้าเลยค่ะ
ไปเลย
เฮ้ยเหลือสี่คนเองเหลือสี่คน
ไอ้พี่พี่พี่เนี่ย
ซอยขานะคะคุณตาบอลซอยขา
ไปไป
เฮ้ยระวังช็อกนะเว้ยไอ้เหี้ย
ค่ะ
เออว่ะไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไปแล้วไอ้ไปแล้วไปสอง
เฮ้ยมา
ไปต่อแล้ว
ค่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
คนนี้อีกแล้วอ่ะเข้าชิงอีกแล้ว
เอาแก
จะเข้าชิงทุกวันไม่ได้นะพี่
เอาตังค์มากินเหล้าเบียร์กินกินเบียร์หมดเลยเอาไป
เออเอาถุงถุง
ไปไป อ่าอ่าเอาสูงเอา
เร็วกว่านี้ได้นะคะ
สูง
เร็วกว่านี้ค่ะ
มาทำเองไหม ตังเร็วจังเลย
ไม่เท่ากันเนี่ยผมว่าจะ
เออไม่เท่ากันระวังตายครับผมระวังตาย
ว่าก็ดีนะ
ชายผู้ร้อนตัง ห้ามนั่งห้ามนั่งชนะห้ามนั่งลุกลุกนั่งไม่ได้ลุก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 เลยลุกลุก
วิ่งวิ่ง
ลุก
เดินไม่ไหวแล้ว
พูดแล้วได้เงินสามพันห้าร้อยบาทไป
กูไปจ่ายกันได้บ้างเนี่ย
เรื่องมันรับกำลังไม่เคยชนะเกมเลย
จริงจริงเนี่ย
เมื่อกี้ใครใครทางไม่รู้บอกระวังตายพอเลย ว่าตายไหวอ่ะ
อ่ะก็เป็นเรื่องดีครับผมเต้นตามพี่เบ้เขาผมไปเต้นกันได้ยี่สิบนาทีต่อวันนี่ก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงได้เลยนะครับเผลอๆเต้นแข็งแข็งกว่าบอลอีก
เกือบตายเลยนะ
เกือบตาย
ขอ ขอลางานสองอาทิตย์ เดินไม่ได้แล้วตอนนี้
อ่าโอเคเต้นตามเราได้ผมออกกำลังกายทุกวันเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมโอเคผมเจอกันนี้กดไลค์กดแชร์ให้โอน่านะครับผมเรื่องสนใจชอบต้องติดตามเราเยอะ ดูเลยนะครับตอนนี้โอน่าขอลาไปก่อน
ไม่ใช่ว่าแบบว่าคนดูชอบอยากให้ทำอีกเนี่ย ชอบค่ะสนุกจังเลยค่ะ
อยากให้มีถึง อี พี ร้อยค่ะ
รายการเยอะแยะครัวอะไรอ่ะบ้าตายเยอะแยะมาชอบรายการนี้